สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้ครัวลุงโหน่งนะครับ ขอเสนอเมนู ต้มปลานิลใส่ผักแขยงนะครับ อันดับแรกแล้วก็ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับพริกแดงสดนะครับใส่เข้าไปแล้วก็ มะขามเปียกสักนิดนึงนะครับ ต้มให้มันออก ออกสมุนไพรเลยนะครับให้สมุนไพรมันออกมาเลยนะครับ จากนั้นเราก็ใส่เกลือนะครับ แล้วก็ตามด้วย ปลาร้านะครับ ซึ่งเป็นพระเอกนะครับ ใส่เลยนะครับ อ่า ตาลุงโหน่งจะใส่ไปก่อนนะครับเราจะ ให้น้ำมันเดือดอีกครั้งหนึ่งครับเราจะใส่ปลานะครับ เอาละครับต่อไปนี้น้ำมันเดือดแล้วอีกครั้งหนึ่งเราก็จะใส่ ปลานะครับ ใส่หัวไปก่อนนะครับ ใส่ปลานิล ไม่ต้องคนนะครับปิดฝาเลยครับรอให้มันเดือด เปิดฝาดูนะครับโอ้เนื้อปลาออกขาวแล้วครับขาวนวลแล้วนะครับที่เราก็จะใส่ ผงนัวนะครับ ใส่มากก็อร่อยมากใส่น้อยก็อร่อยน้อยครับแล้วแต่นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ ปิดฝาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับว่า เนื้อปลาสุกหรือยังนะครับ ดูความขาวนวลของเนื้อปลานะครับอ่านี่สุกแล้วนะครับ เมื่อสุกแล้วเราก็จะ ปิดไฟนะครับ ก่อนจะปิดไฟนะครับ เราจะใส่ นี่ครับ ก็จะมีผักชีลาวต้นหอมแล้วก็ผักปลาแขยงนะครับใส่ลงไปเลยครับนี่สไตล์ลุงโหน่งนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วก็ให้เราปิดแก๊สเลยครับ ไม่ต้องคนนะครับแค่ดันเข้าไปอย่างนี้ครับผม อ่าแค่นี้เองครับ ก็ต้องให้ต้มต้มปลานิลเราจะอร่อยขึ้นนะครับ และสุดท้ายนะครับ สไตล์ลุงโหน่งครับขาดไม่ได้ก็คือข้าวคั่วนะครับ ให้มันหอมนะครับ น่าไม่ต้องใส่เยอะนะครับแต่แค่นี้พอนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ต้มปลานิลแบบ อีสานขนาดแท้นะครับ เราก็กดลงไปนะครับ ให้เขาไป โดนความร้อนนะครับ โอเคนะครับทำกินง่ายๆนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อ่า